สบายดีสบายดีพี่น้อง
ว่าแล้วออกแรง
มื้อนี้ก็ตื่นมายามมื้อเช้าก็สิได้มา
ว่าแล้วมื้อแรกห้ามออกนี้
รีวิวคลิปสั้นๆน้อยๆหนึ่งเนาะก่อนสิออกจากเรือนไปสวน สร้างกิจสร้าง เห็นชีวิต กิจกรรมของแต่ละวันเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วมีแนวใดแหน่แล้วก็สิได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อสร้างเป็นคลิปเพื่อสร้างเป็นอันนี้ อันนี้ก็คือการ เฮ็ดเพียงเพิ่น
เป็ดให้ไก่
พักเฮ็ดเพียงก่อนอันนี้นะยาย
ผักให้เป็ดให้ไก่กิน
อันนี้ก็คือน้าสาวเพิ่นตื่นมายามมื้อเช้าก็อันนี้คือเป็นกิจกรรม
มีวิตามิน
เฮ็ดอาหารให้เป็ดให้ไก่พักอาหาร
เป็ดเลี้ยงไก่
ก็ ผู้ขายเองก็คือกันเนาะตื่นมาก็ต้องแม่นแบบนี้มื้อนี้ได้มาย่างมาหาเพิ่นเลยอันนี้
ชีวิตประจำวัน
<laughs> ฝากพี่ฝากน้องเด้อกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆเฮาแหละเฮาก็ตั้งเฮาก็สร้างขึ้นใหม่ แฟนๆ YouTube เฮาก็ดี ขอบมกขอบใจที่พี่น้องเฮาได้ทักทายมาคือหลายๆคนก็ได้มาสนับสนุนมามุงหลังคาให้แล้วก็มา จับมือไปพร้อมๆกันเนาะ ตัวอย่างคือบ่าววีแล้วก็ แม่ <coughs> ยายไทยๆแล้วก็ อ้ายแมน <coughs> ลุงเจริญแล้วก็น้องบัว น้องบัว สาว บ่อยากจื่อชื่อมัน <coughs> หลายๆคนที่ว่ามีน้ำใจได้เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ขอฝากขอ อันนี้นำพี่นำน้องหลายๆคนเด้อบ่ให้ปะให้ถิ้มให้ช่วยให้สู้นะ ตั้ง YouTube มาก็คือว่าได้2 ปีแต่ว่าบ่รู้วิธีเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่ได้อันนี้อยู่ของมอกบ่มีผู้ติดตาม <laughs> บ่จัก อันนี้ก็ สิมาเฮ็ดคลิปอันนี้นะให้หมูบ่อาหารตัวนี้
หมูให้เป็ด
<coughs> ให้หมูให้เป็ดให้ไก่ จะเอาไปถอกใส่เลยบ่คือว่าข้าวใส่กระห้ำนะ
บ่แล้วบ่มีห้ามข้าว
ถอกใส่แหละ
ห้ามข้าว
นี่ก็เพื่อ การใส่ใจเนาะตัวนี้ก็มันก็เป็นอาหารบำรุง มีโปรตีนหลายคือว่าแล้วมันได้กินตัวนี้มันก็เฮ็ดให้หมูเฮาก็อิ่มสดใสคือกันเนาะเนี่ยดอก
ใส่ได้
เกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูก็ถือว่า
อันนี้มันแซ่บ
อิ่มย้อน
มีวิตามินเพิ่นว่า
ชื่อมันว่าได้ก็หญ้านี่เปียบ่
อิสราเอล
หญ้าอิสราเอล เออ ฝนตกใหม่มันก็ป่งมันก็งาม อันยอดน้อยมันนั่นยังมีอยู่บ่จุมเจ้าตัดน่ะ
เนี่ยจะปลูกนะ
เออ
นะก็ถ้ามาตัดก็มีหั้นแหละ
อันนั้นแหละคันนี้ให้ข้อยแหน่เด้อ เด้อ วางหั่นน่ะมันแดดมันไก่เข้าไปตอด
ก็ไปเก็บเอาน่ะ สุกมาเพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่สอบไว้ แล้วก็ไปเจาะมาดีน้อยหนึ่ง ก็ไปฝังไว้อยู่สองสามเหง้า
จะไปฝังตื่มใส่ในสวน มันต้นสวนหมากแตงหมากโมนะ
หมูนะฮะ บ่ซอยก็ได้ สิมันกินโลด เกี่ยวกินโลด
อันนี้ก็คือ อยู่อันนี้นะ อันนี้ก็คือของน้าสาวเพิ่น ปู้ ฟาร์มน้อยเพิ่นก็บ่ธรรมดา ได้มีครบ มีเป็ด มีไก่ มีงัว มีควายเนาะ อันนี้ก็เข้ามา พาพี่น้องมาเบิ่ง คือว่าขนาดน้อย ลงไปหั้นกะท่งนา ท่งเป็นท่งไฮ่ท่งนาได้ อันนี้ก็คืออยู่บ้านนอกคอก เขามีชีวิตการเป็นอยู่ก็ถือว่าร่าเริงสดใสปลอดโปร่ง อากาศดีเด้อพี่น้อง ก็ขอฝากขอ อันนี้เด้อ กดไลค์กดแชร์ โอ้ นิบ <laughs> การเว้ากันว่าก็ยังผิดๆ ถืกๆ ก็บ่ให้ถือโทษโกรธเคืองเด้อพี่น้องเด้อ อะไรก็ดี ขอช่วยขอสู้และขอไปนำพี่ไปนำน้อง นี่ก็คือการไลฟ์สดเนาะ ตื่นเช้ามาก็สิได้หยุดการไลฟ์สดส่ำนี้ซะก่อนเด้อ บัดนี้สิได้ขอจบลงและขอฝากขอให้พี่น้องเฮาได้กดไลค์กดติดตาม อ่อนคักอีหลี สบายดี สบายดีเด้อ วันนี้สิได้ปิดการไลฟ์สดซะก่อน
อ่อนทั้งปงมัน เฮารู้ตัดอ่อนไปเลย มันหักยาก